ชิมได้นะจ๊ะ เอาลดไขมันจ้ะลดเบาหวานลดได้เลยจ้ะ ขนมจีนก็มีซอสปูก็มีจ้าร้อนๆเลย
สวยๆหวานๆนะครับ
ไม่อยากกิน เอาแก้วนั้น โอ้ไม่เป็นไร มันหนาเฉยๆมันไม่นั่นหรอก หวานจ้า บอกใหม่ๆหวานๆแวะก่อนได้
ไก่ทอดสมุนไพรไส้กรอกหมูสดค่ะ
อร่อยไหมคะลูก หวานดี อันนั้นน้ำเปล่านะคะ ไหนมีอะไรกินบ้างลูก
เย็นปากโอ้ไก่ไก่ทอดนะคะ จานละหนึ่งร้อยบาทค่ะ จานละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เออ อ่ะกินสิคะกินคนละอัน เอามือจับสิลูกเดี๋ยวก็ตก มือจับไม่เป็นไร
เอามือจับ เช็ดโต๊ะด้วยครับด้านบน
เกดหน้าอ้วนดูดิ กินเยอะ กินทั้งวัน
หน้าเบลเลอร์เลย
กินทั้งวันนะคะทุกคน
ก็กินหมดแล้ว
โอ้กินไม่ทันแล้วไม่ได้ถ่ายกินจะหมดแล้วค่ะ
ไม่ไปกินแล้ว ไหนดู
เดี๋ยว
อร่อยไหมคะ
อร่อย แม่แม่ทำเลย แต่ก็แม่อร่อยกว่า
อ๋อแล้วแม่กินอะไรคะ ขนมจีนขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะทุกคน
ใจเย็นครับเดี๋ยวก็ครับ อยู่แล้วครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะกินข้าวเหนียวเอาเนี่ย กินคำเล็กๆค่ะค่อยๆเคี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดคอตายนะลูกนะ
มันใหญ่ไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดคอใหญ่
มัน
อันนี้มีสี่ก้านนะคะ มีเราก็ไหว้ร่วมกันได้เลยนะคะ ไหว้เจ้าพ่อด้านในได้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นอาจารย์ของเซียนแปะ
อ๋อค่ะ
เราจะยกที่บ้านไปถวายเจ้าพ่อด้านในได้เลยนะคะ
แม่จ่ายตังค์แล้วลูก ไปแม่จ่ายตังค์แล้ว อืม จ่ายแล้วค่ะสองกระป๋อง ค่ะไป ทำบุญนะคะให้อาหารปลาค่ะ ยำยำ เอ๊ะ โอ้โหยำยำ ยำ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 อร่อยอร่อยไหม อร่อยไหมคะ
โอฮะ ขนมปังที่ปลาค่ะ
แต่เดี๋ยวก็กินโอ้กินขนมปังปลา อร่อยไหมลูก
อร่อยอ่ะ
อร่อย
เหมือน ขนมปังธรรมดา
อ่ะโยนโยนให้มันอันใหญ่ๆหน่อยสิลูก
อ้าวเราไม่
ทำไมเดโก้ไม่กินเองล่ะครับไหนดู
ไม่ชอบกินอันนี้ค่ะ
เอาเหรอครับ เฮ้ยทำไมปลามันชอบกินล่ะเดโก้ก็คงชอบกินเหมือนกัน
มันแย่งกันกินนะคะ
อืม